ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมก็ เอาไม้มาใส่เตานะครับเพื่อให้เห็นเป็นหลักฐานนะครับว่า ว่าไม้มันเต็มแบบนี้นะครับเพราะว่าเราสิได้ทำการทดลองโดยพลังงานที่ว่าสะอาดนะครับ ที่ว่าผม เฮ็ดขึ้นมานะครับ สิเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับว่า มันสิเผาได้ ประสิทธิภาพแบบว่าบ่แล้วก็ ไม้มันเต็มเตาแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเห็นหลักฐานแบบนี้นะครับ ไม้ใหญ่ไม้น้อย เรียงตามลำดับนะครับ เตรียมครับ นะครับแต่ว่ามื้อนี้มันสวยแล้วครับผมเตรียมงานเตรียมหยังก็ คือสิบ่ได้เผาแล้วก็อีกอย่างมืดครึ้มมาอีกแล้วครับฝนตกย่านมัน ย่านมันเป็นแบบรูปเดิมนะครับเอาเป็นว่ามืออื่นนะครับ เราเห็นหลักฐานแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆผมก็สิได้ลงคลิปสั้นๆนะครับบ่ยาวดอกนะครับ ก็เห็นหลักฐานแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆ เอฟ ซี จำไว้นะครับแล้วก็มืออื่นก็สิเผาให้เบิ่งเต็มรูปแบบนะครับ นะครับ ผมก็อยากบ่อยากให้ฝนตกดอกมืออื่นนะครับแต่ว่ามือนี้มันสวยแล้วนะครับก็บ่ได้เผาให้เบิ่งนะครับ มือนี้ก็เลยมาชี้แจงว่าเออ ผม เอาไม้ ใส่เตาแล้วเรียบร้อยนะครับแบบนี้ ก็ได้บอกเพื่อนๆว่า แบบนี้นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมานะครับว่าเออ อ้ายลองเอา เฮ็ด มาตรฐานเบิ่งแล้วจับเวลาเบิ่งนะครับผมก็เลย เฮ็ด ดีๆนะครับเบิ่ง ว่าให้มัน ชัดเจนขึ้นนะครับว่าเออ เฮา ได้ข้อมูลมา จังซี่เนาะแบบนี้จังซี่นะก็ให้ เอฟ ซี ได้เฮ็ดนำครับ สำหรับ ไม้ก็ เปียกแน่ก็มีนะครับนี่ฝนตกครับ ถ้าว่าไม้มันเป็นจังไดก็ มันก็มีปัจจัยคือกันนะครับเปียกแน่ก็มีไม้นะครับ แต่ก็สิเผาให้เบิ่งนะครับ เผาไปตาม เวลาเท็จจริงอะนะครับ ง่ายนะครับนี่อันนี้ก็ได้อัน อุปกรณ์จับท่อแกนกลางนะครับเห็นบ่ มันก็ ลงโตครับง่ายๆเห็นมั้งครับนี่ อ๋อบ่ต้องได้จัดยากนะครับ อุปกรณ์นี้ นะครับ ดีๆนะครับผม ผมยอมรับอยู่ครับนี่ หมดปัญหาเรื่องเวลาเราใส่ไม้นะครับ ตรงเป๊ะนะครับบ่ยุ่งยาก ครับ มืออื่นนะครับเพื่อนๆมืออื่นเดี๋ยวผมสิเผาให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ